ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เอาล่ะ เรามีสิทธิ์ทดลองจากเล่นเก็บ เอช พี เอส เอส อาร์ ครบทุกคน แต่เงื่อนไขเพียง เอส เอส อาร์ ครบก็จะมีสิทธิ์เต็มกับการทดลอง จากที่อ่านเป็นสายปั่นแถมลดเกรดก็อาจถึงเวลาปั้น เอช พี โอ อิสกิแล้วสินะ ถ้างั้นทุกคนเตรียมพร้อมสกิล เอช พี จีชินชิชิโอยังคะ จะเริ่มแล้วนะคะ สกิลหนึ่ง ซีวันเบิร์ด สกิลประเภท damage โบกกิ่งไม้ส่งแสงเรืองรองไปทางศัตรูหนึ่งเป้าหมาย สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และถ้าหากอัพจนเต็ม จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เรียบง่ายนะคะ แต่มันจะหนักตรงสกิล passive นี่แหละนะ
森の息吹。
สกิลสอง สกิล passive เรียเทรเซอร์ สกิลประเภท heal ตีซีเดราเชอร์ผลักเชิญ แอสเซเรเตอร์จะเป็นเร่งเชิญ และยังเป็นสกิล Effective Exclusive บังคับให้ลงเพียงหนึ่งในทีมนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ชิชิโอโจมตีศัตรูจะทำการแปะซีเวิร์นโซลจิตพงไพเป็นเวลาหนึ่ง turn และพอเข้า turn ชิชิโอจะดูดซับจิตพงไพของศัตรู เพื่อรับจำนวนหัวใจแห่งพงไพเจวันฮาร์ดเป็นเวลาสอง turn โดยค่าของจิตพงไพเป็นหัวใจแห่งพงไพมันจะนับปริมาณเท่ากัน อย่างจิตพงไพซิลเวอร์โซลสองก็จะถูกแปลงมาโดยสองหัวใจแห่งพงไพตอนเข้า turn ชิชิโอ และเราต้องเร็วด้วยนะคะ ถ้าเราทีมสายต้นสถานะก็อาจจะเริ่มต้นนับใหม่ก็ได้นะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับ buff ทั้งสองพงไพนะคะ เจวันโซ จิตวิญญาณพงไพสัญลักษณ์คล้ายรูปขนนก trigger ทุกครั้งที่ศัตรูทำการโจมตี ทำการดูดซับพลังโจมตีเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะไม่เกิน สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเริ่มต้นของคนคนนั้น พร้อมกับลดความเร็วลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อจบ turn ของคนนั้นลบสอง stack Draining ที่มีมากสุด สาม ครั้ง Draining จะเอาง่ายๆ ก็คือจิตพงไพก็ได้นะคะ ตอนดูดซับพลังโจมตีเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นต์ Jewel Heart หัวใจแห่งพงไพรสัญลักษณ์เป็นชิชิโอสีทอง สูงสุด สาม stack แต่ละ stack จะเพิ่มค่าต้านสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าของเราตอนนี้ต้านสถานะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากหัวใจแห่งพงไพรอีก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าหากต้านขนาดนี้ดาวยันตินะคะ กรี๊ดออกมา <laughs> เห็นกันแล้วสินะ skill passive จะเด้งตอนชิชิโอสร้างความเสียหายจะเกิดจิตพงไพรดูดซับพลังโจมตีเริ่มต้นของคนนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเข้า turn ชิชิโอจะเกิดหัวใจแห่งพงไพรมากสุดสามด้วยนับจากจิตพงไพรเป็นการเพิ่มต้านสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละอัน เก่งไหม อืม ถือว่าเราจะโดนความเสียหายเบาลงกับถึง turn เราไวนะคะ ต่อไปเราเข้าสู่ส่วน skill up ของ skill passive นะคะ อัพถึงเลเวลสอง หากชิชิโอได้รับ debuff หรือสถานะจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้รับผลกระทบ และได้บวกหนึ่งหัวใจแห่งพงไพร อัพถึงเลเวลสาม หลังจากจบ turn ชิชิโอ แต่ละหัวใจแห่งพงไพรที่มีเพียงต้านสถานะ จะเพิ่มการ heal เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับชิชิโอ อัพถึงเลเวลสี่ เมื่อจิตวิญญาณแห่งพงไพรทำงาน เพิ่มความเร็วดิดมา หกสิบ นะคะ อัพถึงเลเวลห้า หากศัตรูไม่มี buff จิตวิญญาณแห่งพงไพร ในช่วงจบ turn ของจิกิกามิตรงข้ามจะเพิ่มความเร็วของชิชิโอ สิบเปอร์เซ็นต์ skill สาม จะวางแพ็ค skill ประเภท damage เดเซดาเรเจอร์ผลักเชิญ special ตั้งสมาธิกระแสเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมาย สร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีชิชิโอ ในขณะโจมตียังคงมีหัวใจแห่งพงไพรทำการลดความเร็วลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดลงจนกว่าจะลดไม่ได้แล้ว จะมีโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเถาวัลย์พันธนาการให้กับศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn นะคะ สำหรับเอฟเฟกต์เถาวัลย์พันธนาการหรือวายบนของศัตรูทำการผูกมัดด้วยเถาวัลย์ป้องกันการสร้างความเสียหาย และปิดกั้นรถไม่ให้เขาเร่งความเร็วจากเอฟเฟกต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่อาจล้างออกได้นะคะ คนที่สองสินะที่ชอบเล่นกับตัวเร่งเครื่อง อัพถึงเลเวลสอง แต่ละหัวใจแห่งพงไพรที่มีอยู่นั้นจะเพิ่มความเสียหายทวีคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายสกิล อัพถึงเลเวลห้า หากชิชิโอมีหัวใจแห่งพงไพรสาม การันตีว่าจะมอบเถาวัลย์พันธนาการ แต่ถ้าไม่ถึงสามจะโจมตีศัตรูแบบสุ่มตามจำนวนหัวใจแห่งพงไพร จีชินชิชิโอน่ากลัวไหมคะ ตามหลักจะเป็นพวกลดความเร็ว ดูดซับพลังโจมตี หรือการใช้สกิลต้องอาศัยสกิล passive ถ้าหากโดนปีกก็ bye bye นะ ถือว่าเป็นจิกิกามิใส่ความเร็วที่ไม่ให้เขาเร่งมาเหมือนไม่เร่ง มีแต่ชิชินชิชิโอเร่งมาไหนปัจจัยจากสกิล passive หกสิบ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะมีใครสู้กว่านี้ได้คะเนี่ย การแก้ทางนอกจากปีก passive จะปิดเร่งความเร็วมาอาจจะไม่ได้ผลกับชิชิโอที่พอเป็นไปได้เป็นทีมโต้สถานะแบบเรา หรือว่าถ้าลดความเร็วก็อาจจะลดเขาได้บ้างนะมั้ง อย่างนินจายามะอุซางิเขาก็ลดความเร็วเหมือนกันนะ การจัดเซตมิตามะจีชินชิชิโอสามารถในค่าสมดุล ความเร็ว พลังโจมตี เอช พี และเน้นค่าความเร็วสูงสุดทั้งความเร็ว ต้านสถานะ เอช พี หรือพลังโจมตีเหมือนเซตแรก ไม่ว่าแบบไหนก็ต้องเลือกความเร็วมาก่อนเพื่อเรียกสกิล passive เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายคิว